ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์ มีของน่ารักที่ทำให้สวยให้งามมาฝากพี่น้องชาวไทยนะคะ ค่ะคุณแม่มีสบู่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสบู่นะคะวันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ถ่ายคลิปผ้าไหมมือสองนะคะปล่อยคลิปไปหลายคลิปแล้วค่ะผ้าไหมมือสองนะคะนี่คลิปนี้เป็นคลิปสบู่นะคะค่ะเป็นของสวยงามของคุณแม่ค่ะทำให้สวยทำให้ใสโดดเด่นนะคะเป็นสบู่ลักษณะสบู่นะคะ ค่ะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ฟ้าทลายโจรนะคะสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะเป็นออกมาในลักษณะก้อนสบู่นะคะฟ้าทลายโจรนี่ก็ก็เป็นยาที่ดีนะคะเป็นสมุนไพรที่ดีนะคะรักษาตอนถ้าเป็นโควิดก็ต้องให้ทาน ฟ้าทลายโจรนะคะถ้าช่วงโควิดค่ะ ค่ะแต่ตัวนี้มาลักษณะเป็นก้อนของสบู่นะคะเป็นลักษณะสบู่นะคะเขาออกมาในลักษณะสบู่ค่ะทำให้มาถนอมผิวพรรณให้ผิวพรรณสวยโดดเด่นนะคะสดใสโดดเด่นนะคะ ค่ะให้ผิวพรรณสวยใสค่ะของดีบอกต่อนะคะคุณแม่ออกคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะลักษณะสบู่นะคะ ค่ะคุณแม่ค่ะคุณยายรักก็ได้ค่ะเรียกสั้นๆยายรักค่ะ ค่ะออกไอออกคลิปออกสู่สายตาพี่น้องชาวไทยแล้วก็ เอฟ ซี ของที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ก็ เอาสบู่จะขึ้นคลิปอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าลูกค้าทักเข้ามาเยอะค่ะเพราะว่าสบู่ของคุณยายดีมากค่ะเพราะว่าคุณอยากไหนไปใช้ก็ค่ะเขาตอบกลับบอกว่าดีมากค่ะก็ของดีบอกต่อนะคะถ้าไม่ดีคุณยายไม่เก็บรักษาไว้ถึงขนาดสิบสองปีนะคะค่ะคุณยายใช้ประจำนะคะ ทำให้ผิวพรรณสดใสนะคะค่ะสรรพคุณรักษาค่ะเป็นสบู่ฟ้าทลายโจรนี้รักษา <coughs> ขออภัยค่ะ รักษาโรคกลากเกลื้อนกระจุดด่างดำนะคะโรคผิวหนังนะคะเป็นกลากเป็นเกลื้อนค่ะโรคผิวหนังทุกชนิดนะคะ ค่ะเป็นชันนาตุค่ะตรงไหนที่รับนะคะและเป็นรักษากลิ่นตัวไม่ให้กลิ่นตัวคนไหนมีกลิ่นเต่าใช้สบู่พวกนี้นะคะ ค่ะจะรักษาระงับกลิ่นเต่าไม่ให้มีกลิ่นเต่านะคะใช้ดีมากค่ะของดีบอกต่อนะคะ ค่ะคุณแม่สาธิตเลยนะคะการใช้สบู่นะคะก้อนละหกสิบบาทนะคะ ค่ะเอาไปจุ่มที่น้ำค่ะขันน้ำเตรียมพร้อมแล้วค่ะค่ะคุณแม่เคยสาธิตหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะถูนะคะ ค่ะเพราะว่าตอนคุณแม่จะได้มาใช้ค่ะเขาจะแนะนำให้ดูแบบนี้นะคะ ค่ะก่อนสาธิตนะคะสาธิตสบู่นะคะ ค่ะไปเหมือนลักษณะเป็นแป้งเลยนะคะลูบไปอย่างนี้เป็นแป้งค่ะ ค่ะไม่เหมือนไอไม่เหมือนสบู่ทั่วไปในท้องตลาดนะคะ ค่ะลูบไปก็นิ่มค่ะนิ่มค่ะลูบง่ายค่ะถูง่ายนะคะไม่ฝืดนะคะไม่ระคายเคืองผิวนะคะ ค่ะถูไปเรื่อยๆค่ะค่ะฟองสบู่นี้ค่ะเวลาอาบน้ำชโลมทั่วร่างกายนะคะ ค่ะชโลมทั่วร่างกายค่ะ ค่ะนี่ค่ะเขาให้แขนหนึ่งค่ะ วิธีสาธิตให้ลูกค้าดูนะคะ ค่ะเอาแขนข้างหนึ่งแบบนี้แหละค่ะ ค่ะลูบไปลูบมาฟองสบู่ซึมเข้าไปในผิวหนังของเรานะคะ ค่ะไม่มีนะคะไม่มีฟองนะคะ ค่ะไม่มีฟองค่ะ ซึมเข้าไปเลยนะคะ สบู่ในท้องตลาดทั่วไปไม่มีแบบนี้นะคะ คุณยายเคยเอามาสาธิตแล้วค่ะ พวกสบู่ลักสบู่นกแก้ว ไม่ไปค่ะ ลูบแล้วก็หายไม่ค่ะ มันจะเหนียวฝืดไปเลยค่ะ ไม่ทำเป็นฟองแบบนี้นะคะ ค่ะการใช้ค่ะหลังใช้และไม่ใช้นะคะ ค่ะมันจะค่ะมันจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะทำความสะอาดได้ดีมากนะคะ ขาวและไม่ขาวนะคะ จะดูแตกต่างกันมากนะคะ ค่ะ ค่ะวิธีใช้ค่ะ วิธีใช้ก็อาบน้ำก็ชโลมทั่วร่างกายนะคะ สบู่ฟ้าทลายโจรสระผมได้นะคะ เอาสระผมท่านที่เป็นรังแคท่านที่คันศีรษะเป็นรังแคเป็นแบบผมร่วงมากๆค่ะ เป็นรังแคให้เอาสบู่ฟ้าทลายโจรสระนะคะ ค่ะมันจะไม่มีรังแคและไม่คันศีรษะนะคะ ค่ะถ้าผมร่วงมากมันจะไปรักษาไอ้รากของรากผมนะคะ ใช้แล้วก็ไอ้ก็นวดน้ำยาไอ้นวดด้วยครีมนวดไปผมก็นิ่มเหมือนเดิมนะคะ คุณยายก็ใช้สระค่ะ คุณยายใช้สบู่พวกนี้สระผมนะคะ แล้วก็คุณยายตามมาทีหลังคุณยายก็ เอานวดค่ะ เอาครีมมานวดค่ะ ซื้อครีมมานวดค่ะ มันก็นิ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่คันด้วยทำให้ไม่คันนะคะ ก้อนละหกสิบบาทนะคะ ราคาขายข้างก้อนเนี่ยค่ะ ค่ะ เป็นกำไรดีนะคะ ถ้าไปขายนะคะ ถ้าไปขายลูกค้าค่ะ ให้ปาดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ให้ทดลองล้างที่หน้าก่อนนะคะ ค่ะ จะทำให้หน้าสวยสดใสนะคะ ไร้กระจุดด่างดำนะคะ ไม่มีกระไม่มีจุดนะคะ ค่ะ ผิวของคุณยายก็ไม่ใช่คุณยายจะอวดโอ้ผิดเรื่องผิวนะคะ ค่ะ คุณยายก็ได้กินเงินสูงอายุมาหลายปีแล้วค่ะ ค่ะ ผิวพรรณของคุณยายไม่มีกระนะคะ คุณยายก็คือว่า น่าจะเป็นสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่แหละช่วยผิวพรรณของคุณยายนะคะ ค่ะทำให้ผิวพรรณเต่งตึงด้วยค่ะ หน้าสดใสนะคะ หน้าใสค่ะ ท่านที่ท่านที่เป็นสิวนะคะ ลูกหลานเป็นสิวเยอะๆ เป็นสิวมากๆนะคะ ค่ะให้ล้างหน้าวันละสี่ห้าครั้งนะคะ แล้วก็สิวนะก็หัวสิวนะก็จะยุบจะแห้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องบีบนะคะ มันจะหลุดออกค่ะ และดีมากค่ะ พวกสิวอักเสบนะคะ คุณยายเคยให้ลูกให้หลานใช้แล้วค่ะ ทดลองมาแล้วค่ะ พวกสิวอักเสบนี่ใช้ดีมากค่ะ แล้วก็เป็นคันนะคะ คันในที่ลับที่แจ้งนะคะ ใช้สบู่ฟ้าทลายโจรนะคะ ชโลมทั่วร่างกายนะคะ ก็ดีมากค่ะ ค่ะใช้ดีของดีบอกต่อนะคะ ค่ะคุณยายจะพยายามออกคลิปเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าของดีบอกต่อค่ะ สบู่พวกนี้ไม่มีวางขายตามท้องตลาดนะคะ ค่ะมีแต่อยู่ตัวแทนค่ะ คุณยายก็ต่อมาอีกมือหนึ่งนะคะ ไปต่อที่ ที่สมาชิกนะคะ ไปต่อมาอีกค่ะ คุณยายก็มาอยู่ค้าง มาไอเก็บสต็อกไว้ที่คุณยายค่ะ มีของตลอดนะคะ ค่ะเป็นสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ใช้ดีมากค่ะ ค่ะใช้ได้ครบวงจรนะคะ เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะ ไม่ทำให้ผิวพรรณไอ ค่ะไม่ทำลายผิวพรรณนะคะ เด็กก็ใช้ดีมากค่ะ เพราะว่ามันมีนมข้าวของสำหรับเด็กก็มีนะคะ นมข้าวแต่คุณยายไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ ค่ะเป็นนมข้าวก้อนสีขาวค่ะ จะมีสองแบบนะคะ มีนมข้าวและฟ้าทลายโจรค่ะ ตามที่คุณยายเคยขายนะคะ คุณยายเอาไปขายที่ประเทศลาวประมาณสิบปีขึ้นหลังนะคะ ค่ะเพื่อนที่ประเทศลาวยังโทรมาค่ะ ขอให้เก็บสบู่พวกนี้ไว้ให้นานที่สุดบอกว่าอย่างนั้นค่ะ คุณยายขายได้เป็นวันละร้อยกับสองร้อยก้อนนะคะ ที่ประเทศลาวที่อำเภอที่สวรรณเขตนะคะ ค่ะชายแดนสวรรณเขต ช่วงนั้นไม่มีโควิด แล้วก็เข้าออกง่ายค่ะ คุณยายไปขายตลาดเช้านี่ค่ะ คุณยายเดินขายเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายเป็นแผนกขายของอยู่แล้วค่ะ ค่ะการขายนี่คุณยายไม่กลัวนะคะ ค่ะนำสู่ประเทศลาวคนแรกคือแม่บวรลักษณ์ผ้าไอ้นี่แหละค่ะ เอาสบู่พวกนี้ออกไปที่ประเทศลาวครั้งแรกนะคะ ทุกวันนี้เพื่อนๆที่ประเทศลาวก็โทรมาเอาอยู่ตลอดนะคะ โทรมาเอาสบู่พวกนี้ค่ะ เพราะว่าประเทศลาวนี่เขาจะชอบเป็นขี้หินนะคะ เป็นหินตามง่ามมือนะคะ ค่ะเขาบอกว่าถูครั้งเดียวก็หินก็หลุดออกแล้วค่ะ ดีมากค่ะ ค่ะ คนไหนเป็นกลากเป็นเกลื้อนนะคะ ถ้าเป็นกลากเกลื้อนนะคะ กลากนี่ข้อให้ถูหมักไว้เลยนะคะ ค่ะให้ถูแบบคุณยายพาถูนี่แหละค่ะนี่ค่ะก้อนลักษณะนี้ค่ะ หอมละมุนละไมนะคะ ถูแล้วก็หมักหมักไม่ต้องล้างออกนะคะ ถูก่อนนอนนะคะ ค่ะถูสองสามวันนี้ก็ที่กลากเกลื้อนก็จะยุบนะคะ ให้ใช้ประจำนะคะ สะเก็ดเงินก็ใช้ดีนะคะ ค่ะ ใช้ประจำค่ะ ใช้อยู่เรื่อยๆค่ะ ค่ะสุผิวสดใสนะคะ ผิวสวยสดใสนะคะ ค่ะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ แม่ค้าค่ะแม่ค้าแม่ขายที่ขายพวกไก่ทอดหมูทอดนะคะ เกี่ยวแก่กับ ไก่เป็นย่างหรือพวกย่างไก่ก็ได้นะคะ มันจะมี ควันไฟและก็เชื้อพวกน้ำมันนี่ค่ะ มันจะซึมเข้ามาที่ผิวหนังที่บริเวณผิวหนังของเราบางทีให้เป็นคราบนะคะทำให้ใบหน้าหมองคล้ำนะคะ ให้เอาสบู่ฟ้าทลายโจรพวกนี้แหละค่ะล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ ล้างแล้วหน้าตาของเราจะสดใสนะคะ ค่ะคุณยายเคยไปทดลองแล้วค่ะ ค่ะคนไหนที่แพ้เครื่องสำอางมานะคะ ให้เอาสบู่ฟ้าทลายโจรพวกนี้ล้างออกนะคะ จะทำความสะอาดได้ดีมากค่ะ ค่ะ สวยทนสวยนานนะคะค่ะ ค่ะของดีบอกต่อค่ะ ของดีบอกต่อค่ะ ค่ะเป็นสบู่ฟ้าทลายโจรนะคะ แต่เป็นยาก็ยังรักษาโรคโควิดหายนะคะ ค่ะเป็นในลักษณะก้อนสบู่แบบนี้ค่ะ มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์สบู่ไอสบู่หน้าสวยนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ค่ะสบู่หน้าสวยค่ะ ติดต่อมาได้ค่ะเบอร์โทรฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ติดต่อมาทางคุณแม่นะคะ ส่งส่ง หกก้อนขึ้นไปนะคะ ราคาก้อนละหกสิบบาทนะคะ ค่ะคุณยายส่งหกก้อนขึ้นไปค่ะ เพราะว่าค่าส่งนี่ก็จะได้ มันจะได้ไอ้มันแพงค่ะ ค่าส่งแพงจะได้ลดตามไปด้วยนะคะ ข้างละหกก้อนค่ะ ค่ะ คุณยายทำเป็นแผกๆละหกก้อนนะคะ ค่ะหน้าสวยหน้าใสนะคะ ใช้สบู่ฟ้าทลายโจรนะคะ ไร้สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ ติดต่อมาที่แม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะสบู่หน้าสวยหน้าใสค่ะ เป็นฟ้าทลายโจรนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ ที่ให้กำลัง ใจแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดนะคะ ค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอให้สดใสสวยตลอดกาลค่ะ